อืมวันนี้เมื่อกี้ที่พี่ปูเป้บอกไปว่า
ค่ะ
พูดถึงเสื้อว่าสมมติว่าเรามองเห็นเป็นสีอะไรพัดมองเห็นเป็นสีน้ำเงินดำพี่ปูเป้เป็นขาวทอง
เดี๋ยวฉันจะบอก
ใช่ไหม
ยังไม่ถึงข่าวเดี๋ยวเราค่อยมาถกเถียงกัน
วันนี้จะมีมาฝากใช่ไหม วันนี้มีฝากด้วย
แน่นอนมีค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะมาพูดถึงรายการบันเทิงเหมือนกับของเรากันบ้างนะคะกับรายการคันปาก
โอเค ครับ อืม
ที่ก็ออกอากาศทุกเช้าเลยแต่ก็น่าใจหายนะคะว่าสิ้นสุดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปถามพิธีกรอย่างคุณตุ๊ยตุ๋ยกันค่ะ
ครับ อืม
เสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
ทำเอาแฟนรายการคันปากถึงกับช็อกค่ะหลังเมื่อเช้าวานนี้ได้มีการ on air เป็นวันสุดท้ายสำหรับรายการคันปากที่อยู่คู่กับหน้าจอช่องเจ็ดสีมานานถึงเจ็ดปีซึ่งหนึ่งในพิธีกรอารมณ์ดีอย่างคุณตุ๊ยตุ๋ยก็เผยความรู้สึกว่ารายการนี้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตถ้าไม่มีก็ทำให้คิดถึงเพราะทุกเช้าพิธีกรจะต้องออกมาเมาท์มอยกันค่ะ
คือรายการคันปากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของทุกๆคนไปแล้วเนาะเจ็ดปีที่มันมีอยู่เนี่ยมัน เหมือนกับว่าเช้าวันที่เรารับผิดชอบแล้วก็หรือวันที่เราไปแทนพี่เราน้องเราอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นเช้าที่เราจะได้มาเจอกันแล้วก็ได้เล่าเรื่องพูดคุยกันในทีมของเราแล้วก็ได้เจอกับคุณผู้ชมทุกวันคือจริงๆแล้วทางสถานีก็ต้องการที่จะ ทำอะไรใหม่ๆให้กับคุณผู้ชมด้วยคือมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะที่ว่า มีขึ้นมันก็ เดี๋ยวมันก็หายไปแล้วก็มีของใหม่ขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวก็เราก็ติดตามชมรายการใหม่นะคะซึ่งทางสถานีก็ตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขในตอนเช้าๆไม่แพ้รายการคันปาก
อืมจริงๆแอบเสียดายไหมคะ
โอ้ โห ตอนแรกก็แบบเราคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาคือขนาดเราเนี่ยนะเป็นคนที่ทำใจกับอะไรได้ง่ายคือผ่านปรากฏการณ์การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมามากมายแล้วแต่คิดว่าคงไม่สะเทือนใจอะไรมากแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ได้สะเทือนใจในแง่ของการเสียดายหรือว่าอะไรนะ มันคิดถึงก็ไม่มีวี่แววอะไรมาก่อนเหมือนกันนะคะแต่ก็ เลยด้วยระยะเวลามานานนานด้วยแหละอืม
อาตุ๋ยทราบล่วงหน้ามานานสักแค่ไหนว่าเอ๊ะ
ล่วงไม่นานมากขนาดนั้นถ้าล่วงนานมากก็จะเศร้านาน
อืม
ค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าอาจจะเกี่ยวกับเรตติ้งหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาตุ๋ยพอ
อ่า
ก็มันเอาว่ามันน่าจะเป็นมันก็น่าจะเป็นรวมๆกันไปทั้งหมดแหละคือพวกเราผลิตรายการพวกเราก็ทราบดีนะคะสมมติว่าแบบ เอ่อเรื่องของการขายหรือเรื่องของอะไรต่างๆมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรายการอยู่แล้วอืมซึ่งอาเองไออาไม่ไม่ไม่เคยเอาตัวเองไปรับรู้สิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว
ก็หวังว่า ทีมงานและบุคลากรนะคะก็จะคงมาสร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมกันในรูปแบบอื่นแล้วกัน
ครับ ครับอืมนะครับมา